แต่เขามีเหตุผลนะ แรปเปอร์ชื่อดัง Illslick นะคะ หรือว่าทิฆัมพร เวชไทยสงค์ค่ะ เป็นนักร้องแร็ปนะคะ แล้วก็นักแต่งเพลงสัญชาติไทย เป็นที่สนใจของใครหลายๆคนนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีกรณีดราม่าเหตุเข้าใจผิดกัน เข้าใจไม่ตรงกันบ้างนะคะ ซึ่งก็เคลียร์กันไปจบเรียบร้อย ล่าสุด Illslick นะคะ ได้มีการโพสต์ Facebook ค่ะ ประกาศยุติการรับงานแสดงคอนเสิร์ต โดยมีข้อความเนี่ยระบุว่าตอนนี้ผมได้ยุติการรับงานแสดงคอนเสิร์ตเพิ่มแล้วนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยต้องกลับไปทำเพลงในห้องอัด ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่หลายเพลงมากๆที่ผมอยากกลับไปทำให้เสร็จ ผมต้องขอโทษเพื่อนๆหลายจังหวัดที่ผมยังไม่ได้ไป แล้วก็ขอโทษพี่ๆร้านต่างๆมากมาย ทั้งที่ติดต่อมาก่อนหน้า และเพิ่งจะติดต่อมาจ้างผม ผมจำเป็นต้องปฏิเสธ สำหรับงานคอนเสิร์ตที่ผมรับไว้เพื่อนๆใกล้แล้วก็สะดวกงานไหนสามารถตามไปเจอกันได้นะครับ พร้อมคิวงานคอนเสิร์ตที่รับไว้นะคะ ก็จะรับไว้แล้วก็แสดงเหมือนเดิมตามปกตินะคะ นอกจากนี้ค่ะ Illslick ก็ยังได้โพสต์ต่อว่าผมเนี่ยสามารถรับไหวได้เพียงเท่านี้ เพราะมีงานคอนเสิร์ตใหญ่หลายงานในเดือนหน้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับ ที่สนับสนุนผมมาอย่างดี ในทุกๆคอนเสิร์ตทุกๆจังหวัด ทุกคนมากันเต็มทุกร้านร้องเพลงได้ทุกคน และเสียงดังมากๆ ผมยังบอกไม่ได้นะว่าจะกลับมารับงานคอนเสิร์ตอีกเมื่อไหร่ แต่สัญญาว่าจะตั้งใจทำเพลงออกมาให้ทุกคนได้ฟังกันครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ